โอเคครับหนึ่งพูดถึงเกมวันนี้นะครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงครับ
ก็ขอบคุณพี่โย่งครับที่ให้โอกาส แล้วก็เกมวันนี้มันเป็นเหมือนเกมแบบเราเพิ่งมารวมกันครับ มันก็แบบซ้อมได้แค่วันเดียวมันมันเหมือนแบบยังไม่ได้จูนทีมยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนครับ ผมว่าแบบทำได้ขนาดนี้ก็ก็ดีดีแล้วครับ
ครับพอใจ
แล้วแบบเกมนัดหน้ามันก็ยังแบบมีเวลาให้เราได้แบบได้ซ้อมสองวันอย่างเงี้ย มันก็มีแบบโอกาสเวลาเตรียมทีมปรับจูนเข้าหากันได้ครับ
ส่วนตัวพอใจฟอร์มการเล่นของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ส่วนตัวก็พอใจในระดับหนึ่งครับ ก็คงคิดว่าทำได้ดีกว่านี้แต่แบบ อย่างโอกาสจบสกอร์มีลูกเราก็แบบผมก็คิดว่าตัวเองควรแบบเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้อย่างเงี้ยครับ
ห่างเกมกับทีมชาติไปนานครับเป็นไงบ้างครับกลับมารอบนี้ได้เจอเพื่อนใหม่หรือรุ่นพี่ที่เคยร่วมงานครับ
ก็ตื่นเต้นครับแบบบางคนก็แบบมาเจอกันครั้งแรก บางคนก็แบบ แบบเคยรู้จักกัน แต่ก็ส่วนมากก็ก็ดีครับพี่
โอเคครับพูดถึงเกมต่อไปครับที่จะพบกับจีนนะครับ
ก็จีนก็ก็เหมือนเราก็เคยเจอกันแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็รู้รู้รู้กันอยู่แล้ว รู้แท็กติกอะไรพวกนี้ครับ
โอเคครับสุดท้ายฝากถึงแฟนบอลครับที่เข้ามาเชียร์ในสนามแล้วก็แฟนบอลที่ประเทศไทยด้วย
ครับผมก็ขอบคุณแฟนบอลที่เชียร์อยู่ที่บ้าน แล้วก็ที่สนามในวันนี้นะครับ ก็ฝากเชียร์พวกผมในวันที่ ยี่สิบหก นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ